เอาละครับวันนี้ก็อยู่ใน ras chenal วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft นะและผมก็จะมาเล่นเซิร์ฟ Blook man นะครับอือหือปุ๊บนี่มันนี่มันเสียงซอมบี้นี่หว่า โอ้โหมันจะทำให้ภารกิจเหี้ยแล้ววะ ไหนดูเพื่อนกี่คน นี่เหรอ เค อาร์ เค Channel เนี่ย ของแท้ไหมว่า เค อาร์ เค Channel ว่าจะเป็นของปลอมวะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจกันว่าเป็นของ แท้หรือของปลอมกันแน่เนี่ย โอ้โหไม่รู้มันสร้างบ้านเหี้ยวะ แต่ว่าก็สวยกันนะครับบ้านนี้ อืม มันที่เหี้ยวะ โอ้โห นี่มันที่บ้านวะ อือหือหมา อืม โอ้โหขนาด ขนาดนี้ ไม่ได้เลย หายไปนะ ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรหรอกผมจะผมจะกวนเซิร์ฟนี้แหละ อือหือก็มีทางนี้ด้วย ขี้ค้านทำดีกว่า โอ้โหเขาเป็นอะไรกันเนี่ยเฮ้ยมันเพื่อนนี่หว่าสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อน ดูที่ว่า เค อาร์ เค Channel ของแท้หรือเปล่า เออเล่นอะไรกันเนี่ย เออเล่นอะไรไม่เออ มัน เค อาร์ เค Channel ของแท้ ของปลอมอาจจะเป็นของปลอมก็ได้เออหายใจนะ เออเออตายตายตาย แม่งก็ตายตายตายเลย ตาย เค อาร์ เค Channel ของแท้เปล่าของแท้เปล่า โอ้โหไม่มันตาย เฮ้ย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 น้องเฮ้ยน้อง คนทำไม เอา ทำอะไรไม่ออกเกิด
Stop it.
ยิงหัวเหรอ มึงตาย ปึ๊บ แต่ก็ดีที่มันออกจากเซิร์ฟแล้ว ถ้ามีผู้เล่นมาอีกผมก็จะผมก็จะกวนอีกนะครับ อ่าไม่ครับ เรามาดูเลยโอ้โหแม่งนี่มันห้องมืดด้วยวะ โอ้ โอ้โหกินเค้ก อือกินเค้ก กินเค้กแล้วไปกันเถอะอือ อือชิบหายเลยรีวิวเซิร์ฟนี้ แม่ง ดู ดูสวยแต่ว่ากูอยาก กูจะแหก กอดอือหือชิบหายเลย จนกว่ามันจะนั้นได้ครับ ชิบหาย เร็วสิแต่เดี๋ยวเราของซื้อก็มาอีก ชิบหายเร็วสิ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 บึบ ไม่มีใครมา แม่งแค่ แค่แบบนี้เหรอ ผมว่ามันต้องมีของซ่อนแน่ๆอาจจะ ไม่มีเลย ผมจะมากวนเซิร์ฟนี้ ผู้เล่นมีเสียงเพลง เอาเป็นไรเหรอเขาจะไป เค อาร์ เค Channel เทปเปล่า Channel เทปเปล่า เค Channel ของเขาเทปเปล่า อ่านะครับผม ผมก็ขอตัดต่อคลิปก่อนนะครับ เอาเลยนะครับผมก็อยู่ในเซิร์ฟต่อไปนะครับ นี่ผมจะมากวนเซิร์ฟคนอื่นก่อนนะครับ แม่ มึงมาชี้ชิกู ปึ๊บ ผมก็ใช้ตัวละครของ เค อาร์ เค Channel นะ ทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้ว เค อาร์ เค Channel ปึ๊บ โอ้โห โคละกูปึ๊บ นี่ใครเป็นใครเป็นหัวหน้าเซิร์ฟ ไม่เป็นไรที่กูกัน โอ้โห ไม่เก็นไม่ได้เลยเซิร์ฟนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะทำแบบนี้ ให้เขาลงไปก่อน ไม่เป็นไรหรอกเออ แม่งต้อง ตังเขาไม่ได้เหรอ อ๋อเดี๋ยวผมทำให้ ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะพิมพ์ไปหาเจ้าของ เออผมจะพิมพ์ว่าเปิดโหมด เปิด เปิดโหมด พี วี พี ให้หน่อย พี วี พี ให้หน่อย ปึ๊บ ปึ๊บ อืม ในที่สุดก็พิมพ์ ไหน ไหนเจ้าของเซิร์ฟมันหายไปไหนวะ มันคือไอ้เหี้ยอะไรวะ ก็เดี๋ยวผม ได้เขาไม่เปิดโหมดนั้นให้ก็ได้แต่ว่าผมจะเรียนเซิร์ฟนี้ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โห เรามาเกนเซิร์ฟนี้ต่อ ปึ๊บ ไหนเจ้าของเซิร์ฟนะโอ้โหนี่เจ้าของเซิร์ฟ เจ้าของเซิร์ฟแม่งเลยไม่เปิดอะไรให้กู โอ้หนูก็ยังไม่เปิดให้อีกเหรอ แม่งชิบหายเลย ปึ๊บ ได้เขาไม่เปิด เป็นบ้าแล้ววะเด็กนี่ กลัวแล้วก็เอาของแม่ง เลย น้องเขารู้ว่าผมเอาของของเขานะ ถ้าเขารู้ขึ้นมา ระหำแม่งเลย ทำมาจากออสเตรเลียซะด้วย กูบอกว่าแล้วว่า ว่าเซิร์ฟมันต้องเป็นแบบนี้แน่เลย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยมันมันมาทำบ้าแล้ววะ โอ้ยโอ้ยไม่เอา ไม่ชิบหายกู โอ้ชิบหาย กูเอามันก็ได้ ปึ๊บเอา เออ หลอกกูอีกแล้ว แม่งมึงบอกคนผิดแล้วล่ะ บอกคนผิดแล้วล่ะน้อง บอกคนผิดแล้วล่ะ ปึ๊บกดตรงนี้ปึ๊บ เดี๋ยวพี่ก็หาทางได้ ปึ๊บ นั่นแหละ ต่อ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  ปึ๊บ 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 แม่งทำกับดัก แม่งเซิร์ฟนี้แม่งโคตรเถื่อนเลยมึง ทำกับดักซะด้วยโอ้ยหมาย มึงเปลี่ยนให้เป็นหมูได้ทำเหี้ยแล้ววะ ปึ๊บ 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 โอ้โห ปึ๊บกดแช่ต่อปึ๊บฮ่าปึ๊บ อื้อหืออย่าไป เอ้ยก่อนอื่น เอาอันนี้กลับบ้านซะด้วย ปึ๊บ แม่งเอ้ย ลงไปเลย ปึ๊บ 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 เอาหนูในที่สุดกูก็ทำสักได้สักทีนึงโอ้โหไม่ ยังไม่เปิดโหมด พี วี พี ให้กูอีกเหรอ จะเอามึงจะเอาของอ่ะมึงมา เดี๋ยวผมจะจะบอกเขาทางนี้นะครับ เฮ้ยน้องจะเอาของเหรอน้อง โอ้ มึงกลัว มึงกลัวทำเหี้ยวะ อืม โอ้โหมัน ว่ามันต้องงั้นเลย เอาแล้วเข้าไปดูเซิร์ฟต่อไป อ่าเนี่ยครับนี่คือเซิร์ฟต่อไปนะคะ โอ้โหเซิร์ฟนี้ โอ้ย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 อือหือ ทำเหี้ยวะ แม่งเหรอ คนตีนเซิร์ฟนี้มันบ่อยจริง เฮ้ยน้องขอไปก่อนละน้อง เฮ้ย ไปก่อนละน้อง ปึ๊บกันเฮ้ย เฮ้ยน้อง โอ้โหมันตามจนถึงมาตรงนี้เลย มานี่มานี่มามา มึงมาเลย มึงมาเลยมึงมาเลยมึงมามึงมา มึงจะหนีกูทำไม หนีกูก็ไร้ประโยชน์ หนีกู ตายอยู่ดี เออ เออ มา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  มามากูอืมยังไงก็ต้องทำได้อยู่ดี ปึ๊บมาเลย ซอมบี้อือหือ มามาเลยโอ้โห มา ชมายชมายมาเลยตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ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  โอ้โห ทำไมมึงหนีกู โอ้โหตาย วันนี้ก็กลับก็กลับบ้านได้เลย อืม ผมจะทำเป็นบอกผมอยู่นิ่งๆนะครับ เจ้าของเซิร์ฟอาจจะรู้ก็ได้ว่าว่าผมจะฆ่าว่าผมฆ่าเขา โอ้โหตอนนี้ที่ผมไปนะ ผมจะฆ่ารายต่อไป แม่งบ้านแม่งโคตรสวยเลย แต่ว่าคนนี้แม่งโคตรกากเลยทุกคน เจ้าของเซิร์ฟคือใคร โอ้โห บี เอ เค เหรอ ไหนลองดูเขาสิ เขาจะฟ้องเจ้าของเซิร์ฟหรือเปล่า มาดูกันว่าเขาจะฟ้องเปล่า ขอของก่อนละกู โอ้ย ไอ้เหี้ยชมายมึงโอ้โห โอ้โหน้องเออ โอ้โหแต่ก็ดีที่เขาไม่ตก โอ้โห นี่มันเป็นอะไรวะเนี่ยลองดูที่ มันกดบ่าแล้ว บ้านเหี้ยแล้ววะ อือหือขอไอ้นี้ก่อนเลยน้อง ปึ๊บปึ๊บไม่เป็นไรหรอกคน หวังหวังว่าเขาจะไม่รู้นะ ไอ้นี่น่า นั่นแหละที่ผมต้องการเนี่ย ปึ๊บหลังจากนั้นไอ้นี่ก็เก็บไว้ก่อน ปึ๊บปึ๊บอือหือ ที่ผมหาได้แล้วเหรอปึ๊บ โอ้โนชิบหาย ปึ๊บ ไม่ครบอยู่อีกเลยนะ ปึ๊บ เอออีกแล้วสองสองครั้งแล้วเนี่ย ปึ๊บแต่ว่าอันนี้ผมจะเอา ไม่ ฆ่ากูฆ่ากูเหรอ จะฆ่ากู ฆ่ากู โอ้เจ้าชิบหาย และคลิปนี้ก็ขอกลับก็ขอ แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ